สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ล้างเจ้า velocifero Mad ของเรานะครับ ก่อนที่เราจะล้างเราก็ต้องเตรียมตัวให้ เตรียมความพร้อมก่อนนะครับ โดยการ ถอดแบตเตอรี่ครับ ยกออกมาก่อน เพราะว่าป้องกัน กระแสไฟรั่ว ป้องกันไฟช็อตนะครับ เวลาโดนน้ำครับ เมื่อเรายกแบตเตอรี่ออกมาแล้วเราก็ จะมีพวก controller อุปกรณ์แปลงไฟหรืออุปกรณ์ไฟอื่นๆในรถก็ เราหาถุงพลาสติกนะครับ มาห่อไว้ กันน้ำอีกทีหนึ่งก็จะดีครับ เวลาเราล้างเราก็ใช้วิธีฉีด วิธีพรมนะครับเราไม่ใช่วิธีฉีด พรมแล้วก็ใช้แปรงขัด ถ้าฉีดก็เบาๆนะครับ พยายามไม่ฉีดน้ำไปตรงที่ มีพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรง มอเตอร์มันจะมี ตรงแกนล้อครับ จะมีพวกสายไฟออกมา ตรงนั้นเราก็พยายามไม่ฉีดน้ำใส่นะครับ เราอาจจะยก หมุนยกบอร์ดออกก่อนก็ได้ครับ เพื่อจะได้ล้างสะดวกครับ ล้างเสร็จแล้วเราก็ ใช้ลมเป่าครับ เป่าไล่น้ำออก ให้แห้งครับ ให้สนิท ตรงซอกตรงมุมที่มีสายไฟหรือมี หัวต่อ connector ครับ เราก็พยายามเป่าให้แห้งครับ ตรง กล่อง controller หรืออุปกรณ์ไฟอื่นๆที่มีน้ำไปโดนแล้วก็ต้องเป่าให้แห้งนะครับ พวกปลั๊ก connector อื่นๆด้วยครับ จับมาเป่าทีละปลั๊กเลยก็จะดีครับ เป่าเสร็จแล้ว ก็ทิ้งไว้สักพักนึงครับให้มันแห้งสนิท แห้งแล้วก็วางอุปกรณ์กลับลงไปที่เดิมครับ อันนี้ก่อนที่เราจะรื้อออกเราอาจจะถ่ายรูปไว้ก่อนครับ เราจะได้จำได้ครับว่า อุปกรณ์ตัวไหนมันอยู่ตรงไหนบ้างครับ ใส่อุปกรณ์กลับคืนที่เดิม เช็คดูแล้วว่าไม่มีน้ำไม่มีความชื้นเราก็เสียบแบตเตอรี่ได้เลยครับ ลองเปิดดูกันครับ โอเค สตาร์ทติด ทำงานปกติก็ ประกอบกลับคืนครับ เอาเป็นว่าเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ